แฟนๆ แห่ให้กำลังใจอั้มพัชราภาโพสต์เพลงนี้หลังโสด เนื้อเพลงสุดเศร้า เป็นสาวสวยรวย แถมตอนนี้ยังโสดสนิทสำหรับซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภา ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อั้มได้แชร์เพลง เรื่องระหว่างเราลงอินสตาแกรม พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า เรื่องบางเรื่องเธอขอให้รู้กันแค่เรา มันก็เศร้านะ แฮชแท็ก เรื่องระหว่างเรา แฮชแท็ก แอปทัวชิต แฮชแท็ก เอส เอ็น โอ บอสซงบุ๊ก แฮชแท็ก ทู degrees label หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ ปล่อยความเศร้าความเหงาให้สุด แล้วเดินหน้าสวยๆอย่าได้แคร์ เป็นกำลังใจให้นะคะ เมื่อถึงเวลาต้องเศร้าก็เศร้าเถอะค่ะ เศร้าให้พอแล้วเดินหน้าต่อค่ะ รักเสมอยังรอคอยอยู่เหมือนเดิม โอบกอดให้กำลังใจสู้ๆนะคะ พี่อ้ำน้องหมารักแท้แน่นอนค่ะ